สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด พบกันเช่นเคยนะครับ ทุกวันศุกร์กับวันนี้ ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็ว่างเว้นไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ ศุกร์ที่แล้วก็เนื่องจากพายุเข้านะครับ ก็ไม่ สามารถเข้าสวนที่จะมาทำคลิปแนะนำ สิ่งดีๆกับ แฟนเพจแล้วก็ ทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปลายฤดูฝนนะครับ ก็จะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ก็หลายท่านก็ ปลูกอ้อย ก็ จะสามารถคั้นน้ำขายได้แล้วนะครับ บางท่านก็ปลูกตั้งแต่กุมภามีนา ก็ อายุ แปดเดือนเก้าเดือน พร้อมที่จะคั้นขาย หมดฝน อ้อยขาดน้ำก็จะเริ่ม หวาน สะสมน้ำตาล อีกสิ่งหนึ่ง ที่เป็นจุดสำคัญในการขายน้ำอ้อยสดก็คือ การขูด ผิวอ้อยหรือการปอกเปลือกอ้อยนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำเครื่องมือที่จะช่วย ทุ่นแรง ทุ่นเวลา ในการปอก ผิวอ้อยหรือปอกเปลือกอ้อยที่หลายๆคนพบเจอ กับปัญหานี้นะครับ สำหรับท่านที่ เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่ขายดีนะครับ ก็อันนี้ผมมาแนะนำมันจะเหมาะ กับตัวเราหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ตัวนี้ ทำขึ้นมาสำหรับคนที่ขายดีและเป็นมือใหม่นะครับ คนที่ขายวันละห้าสิบ หกสิบ ถึงร้อยโลขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ทุ่นเวลา ก็จะไม่กินเนื้ออ้อยนะครับ ออกเฉพาะผิวอ้อย เวลาที่เราขูดจะเป็นสีใบมีดนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยลำเล็กลำใหญ่นะครับ ก็จะมียางรัด ก็เวลาเราสอดเข้าไปนะครับ สอดอ้อยเข้าไปมันก็จะยืดหยุ่น ยืดหยุ่นตามลำอ้อย ที่เราสอดนะครับ ก็จะมีที่ยึด ให้นะครับ ที่ยึดสี่นิ้ว ยึดกับเสากับหลักเคลื่อนย้ายสะดวกสบายนะครับ ถ้าเราไปขายหน้างาน เราอยากเอาไปโชว์ลูกค้าว่าเรา ปอกมาว่าเราคั้นสดๆนะครับ ก็นำตัวนี้ไปได้นะครับ ก็หาที่ยึด ให้พอดีกับที่ทำไว้ให้นะครับ ถ้ายึดให้มันแน่นนะครับ ก็สอดเข้าไปนะครับผม ผิวอ้อยก็จะออกมาแล้วก็ออกตรงนี้นะครับ เหล็ก ก็จะเป็นเหล็กหนาประมาณสามมิลนะครับผม ตัวนี้การใช้งานก็ อย่างน้อยหนึ่งปีนะครับ ก็ ถ้าตกเทียบเป็นวันนะครับ ก็ตกวันละสี่บาทนะครับ เราทำเป็นแบบใหม่นะครับ ตรงนี้ รัด ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ป้องกัน การสั่นสะเทือนความดังของใบมีดนะครับ ใช้ยางรัดตัวนี้ ก็จะมี ก็จะมียางแถมไปให้นะครับ สี่ถึงห้าตัวนะครับ ถ้าตัวนี้ขาดนะครับ เราก็ใช้ยางใน รถจักรยานยนต์นะครับ ก็สามารถดัดดัดแปลง พันรอบได้นะครับ ดูความหนืดของ เรานะครับ ถ้าเราใช้ไปสักพักมันก็จะคุ้นมือ ของเราเองนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่เหมาะกับทุกคนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ขายดีหรือเป็นมือใหม่นะครับ สำหรับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับแบบเก็บปลายทาง แบบโอนก็อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านมีเวลาขายน้ำอ้อยสดมากขึ้นนะครับ เอาเวลาไปทำตรงนั้นนะครับ ถ้าเทียบกันก็วันละสี่บาทนี่ก็คือท่าน ขายขวดละสิบบาทแก้วนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มเงินในกระเป๋า มีเวลาอยู่กับครอบครัว คนที่คุณรักมากขึ้นนะครับ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการขูดผิวอ้อยนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญ อย่างมากเลยนะครับ ของการขายน้ำอ้อยสด บางท่านใช้เวลา ในการขูดผิวอ้อย ห้าถึงหก ชั่วโมง ในอ้อย หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่ตัวนี้ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผม ถ้าอ้อยคุณ เฉลี่ยลำละสองกิโล ห้าสิบลำ ตัวนี้ก็ ให้เต็มที่เลยครับลำละหนึ่งนาทีครึ่งไม่ถึงนะครับลำละหนึ่งนาทีนี่ก็ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ท่านก็จะมีเวลา ขายน้ำอ้อยสดมากขึ้นเพิ่มเงินในกระเป๋ามากขึ้นนะครับ เทคนิคนะครับ ตัดให้มันเฉียงๆนะครับก็สอดเข้าไปครับผม ทำตรงนี้ให้มันยึด แน่นนะครับ ยึดแน่นแล้วสอดเข้าไป เวลาเรา คั้นนะครับก็หาผ้าขาวบางกองหรือ ผ้ากองชานะครับก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำอ้อยของท่าน มีตะกอนนะครับสำหรับมีดขูดอ้อย นี้ก็จะช่วยทุ่นเวลาของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็ หวังว่าทุกท่าน ที่เริ่ม ขาย ในช่วง เข้าสู่ฤดูขายน้ำอ้อยสดตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึงก่อนเข้าฤดูฝนนี้ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ หรือใครมีอะไร ที่ต้องการจะสอบถามก็ โทรมา ติดต่อสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ